ครับราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนเนี่ยแม้ว่าจะปรับตัวลงนะแต่เช้านี้เนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มตอบรับเชิงบวกนะหลังจากทางด้านรัสเซียเนี่ยก็ออกมาให้ความเห็นว่าเขาก็พร้อมที่จะคุยกับกลุ่มโอเปกนะครับเรื่องของการหาข้อตกลงร่วมกันนะฮะคุณอ้วนแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคุณทรัมป์ก็มีบทบาทด้วยเช่นกันนะครับก็คุณทรัมป์ทวิตออกมาอยู่ดีๆก็ทวิตออกมาขู่อิหร่านซะงั้นนะครับคุณก่อคุณอ้วน
ครับ อ้าวเหรอ
นะครับก็มีการออก
อืม
ครับ
มา ขู่อิหร่านนะว่าถ้ามีแผนวางแผนโจมตีสหรัฐเนี่ยก็ให้ระวังและจะโดนเอาคืนอย่างหนักเลยนะครับตรงนี้ก็
ครับ อืม
อาจจะพยายามช่วยเชิง sentiment ด้วยเพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยNYMEX เนี่ยไม่หลุด 20 เหรียญลงไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีประเด็นสำคัญเข้ามาคือมีบริษัทที่ผลิต
ครับ
shale oil ในสหรัฐเนี่ยชื่อว่า ไวที่ ยื่น ขอ chapter แล้วหรือว่ายื่นขอ เข้าสู่แผนฟื้นฟูนะครับก็เป็นประเด็นที่สะท้อนถึงนะครับว่าราคาน้ำมันดิบที่ระดับตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับพี่อัน
บริษัท shale oil ในสหรัฐเนี่ยต่ำจุดคุ้มทุน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีหนี้สินเยอะผลกระทบเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะเห็นการทยอยปิดทำการลงไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะดู โหดร้ายนะสำหรับคนที่ตามข่าวน้ำมันเนี่ยแต่ต้องมองอย่างนี้นะฮะคือถ้ามีบริษัทที่ล้มลง
อืมอืม ครับ ครับพี่อัน
มากขึ้น
อืม
จะเป็นบวกกับราคาน้ำมัน นะครับเพราะว่า ตัว supply เนี่ยมันจะลดลงนะครับซึ่งเราเริ่มเห็นจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันของสหรัฐเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้อาจจะเป็นลบ
ครับ อืม ครับ
ฟังเรื่องเหมือนเป็นลบแต่จริงๆคือเป็นบวกกับน้ำมันนะครับก็
อืม
อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่มองว่าเป็นบวกเพราะว่าถ้าไปดูกราฟที่คุณอ้วนทำมา
ครับ
ด้านซ้ายล่างเนี่ย
ครับพี่อัน
คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าสหรัฐเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี market share ในตลาดน้ำมันสูงมากนะคือยอดผลิตน้ำมันเนี่ย
ฮะ
สูงทะลุแซงหน้ารัสเซียกับซาอุดิอาระเบียไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ใช่
นั่นหมายความว่าทำไมซาอุกับรัสเซียเนี่ยก็ถึง กลับมาเร่งกำลังการผลิตนะครับเพราะว่านโยบายของกลุ่มโอเปกกับนอนโอเปกที่ทำกันมาตลอดเนี่ย
ครับ
สะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐนี่ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยสหรัฐนี่ พิมพ์น้ำปั๊มน้ำมันออกมาตลอดนะครับทุกท่านมันก็ถ้าดูกราฟจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยเลยเป็นเหตุผลว่า อาระเบียกับรัสเซียก็บอกว่าฉันก็อยากได้ market share คือถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ทำให้ธุรกิจ
อืม ครับพี่อัน
shale oil shale gas ในสหรัฐต้องลดกำลังการผลิตน้ำมันลงเนื่องจากสถานการณ์เงินเนี่ยไปไม่ไหวเนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้ supply จากสหรัฐลดลงเช่นกัน
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวนะว่า เรือขนส่งน้ำมันเนี่ย
ครับ
จากสหรัฐนะฮะรวมทั้งตะวันออกกลางไปจีนเนี่ยถูกจองเต็มล้นมากนะคุณอ้วนแล้วก็
อืม
ค่า freight ของเรือขนส่งน้ำมันเนี่ยขึ้นทะลุสูงมาก
ครับ
เพราะหนึ่งก็คือหาที่น้ำมันเพราะปั๊มออกมาแล้ว demand มันลดเพราะว่ามันเกิด ก็
อืม
จีนตัวทุกคนก็อาจจะขนไปขายจีนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็
ครับ
จะเป็นบวกกับพวกกลุ่มที่ทำเรือขนส่งแต่อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการไทยเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์เชิง sentiment เพราะส่วนใหญ่ก็ล็อกราคาล่วงหน้าไปแล้วแล้วก็มีการส่งให้กับพวกโรงกลั่นเนี่ย
อืม
มีสัดส่วนที่น้อยมากใช่ไหมคุณอ้วนสำหรับเรือขนส่งที่
ครับ
รับที่ราคาจะเป็น
อืมอืม
ที่เปิดรับเข้ามาใช่ไหมครับ
โอเคก็อาจจะเป็นในตัวของพิมามารีนนะครับแต่ว่าพิมามารีนเนี่ยก็มีเรือที่ให้บริการขนส่งน้ำมันระหว่างประเทศเนี่ยแค่ประมาณสัก ไม่ถึง 10%ของรายได้รวมนะก็เป็นในเชิงของ
ครับ
sentiment แล้วกันอย่างที่พี่อันบอก สรุปอีกทีก็คือว่ามีตัวของ Shell Oil นะบริษัทหนึ่งที่ยื่นล้มละลายไปแล้วก็
ใช่
ราคาน้ำมันเริ่มยืนได้คราวนี้คำถามก็คือกลุ่มพลังงานพี่อัน ยังพอที่จะ trading ได้ไหมเพราะว่าหลายๆตัวก็ขึ้นมาพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ยังพอที่จะ
ครับ
ลงทุนกันได้อยู่หรือเปล่าในช่วงเวลาแบบนี้
ครับคืออันว่าข้อดีของกลุ่มพลังงานไทยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของปตท
ครับ ครับ
Family เนี่ยข้อดีคือเขามีฐานะการเงินแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นปตทเองปตทสผเอง
ครับ อืม ครับ
Net DE ก็ต่ำหนึ่งนะครับปตทสผปตท GC
ครับ
เงินสดก็เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไทยออยล์นี่อาจจะมีแผนลงทุนมากกว่าคนอื่นหน่อยแต่ก็เป็นแผนลงทุนในประเทศเป็นหลัก
ครับ
IRPC คือพวกนี้ล้วนมีความสามารถที่จะทนแรงเสียดทานกับภาวะน้ำมันดิบที่อ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากนะบางข้อดีเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าน้ำมันฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนี่ยคนที่เป็นผู้รอดในสงครามราคาน้ำมันครั้งนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เรายังมองว่าโรงกลั่นฝั่งเอเชียโดยเฉพาะของไทยเนี่ย
ครับ
long term น่าจะเป็นผู้ได้รับ benefit นะฮะคุณอ้วน
ครับ
เพราะว่าจริงๆของเราก็นโยบายเรา conservative ก็ฐานะการเงินก็แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นอันเชื่อว่าไม่น่าจะกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็กลับเป็นบวกด้วยซ้ำว่าถ้า
ครับ
หุ้นเหล่านี้ก็จะฟื้นตัวได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงสั้นเนี่ยเรา นะครับเพราะว่า เกินไปที่จะไปคาดหวังว่าปตท.สผ.จะแรลลี่ได้แรงๆแต่อย่างไรก็ตามสผ.ราคาตรงนี้ทางนักวิเคราะห์เราก็คาดการณ์ว่า downside ค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับเมื่อวานคุณปิงก็
ครับ
ปรับสผ.ขึ้นมานะว่าถ้าย่อตัวลงมาเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ trading จับจังหวะตามราคาน้ำมัน นะครับเพราะฉะนั้นเรา มองเดิมนะครับว่าสุดท้ายแล้วน้ำมันเนี่ยน่าจะค่อยๆฟื้นตัวได้จากการ
ครับ
เกิด Chapter 11 ในสหรัฐนะก็เริ่มมีบริษัทที่ยื่นขอล้มละลายเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็โรงกลั่น
อืม
ของไทยบริษัทน้ำมันของไทยก็แข็งแกร่งเพียงพอที่จะทนแรงเสียดทานในรอบนี้ได้ครับ
ครับ โอเคถ้าเกิดให้เลือกโรงกลั่นก็ไปที่ท็อปกับ SPRC ก่อนนะครับทั้งคู่นี่เทรดต่ำกว่า
ใช่ครับ
-2 SD ลงมาแล้วนะครับ